Second Job ที่สร้างรายได้มากกว่างานหลักมีจริงหรอ มีจริงครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าตัวแทนของ fairdee เนี่ยเราทำยังไงถึงทำ Second Job ให้ได้มีรายได้มากกว่างานหลักนะครับ 1. ทำการตลาดเท่าที่อยากได้ครับ fairdee ของเรานะครับมีการจ่ายค่าการตลาดทุกๆสัปดาห์นะครับ เพราะงั้นคุณสามารถ manage ได้ว่าคุณอยากได้ค่าการตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งข้อดีของ fairdee เนี่ยคือเราไม่มีเพดาน limit นะครับ แปลว่าคุณสามารถทำค่าการตลาดได้สูงเท่าที่คุณอยากทำเลยนะครับ 5 หลัก 6 หลักคุณก็สามารถทำได้ครับ 2. วางแผนการทำงานและอย่าลืมวางแผนชีวิตตัวเองนะครับ ข้อดีของการเป็น Second Job ที่ 2 กับ fairdee เนี่ยคือคุณสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ในเวลาไหนก็ได้นะครับ แต่การที่คุณทำงาน 2 อย่างพร้อมกันเนี่ยบางครั้งอาจจะส่งผลให้คุณ manage อะไรไม่ได้ และทำให้มันพังได้นะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีกำหนดระยะเวลาการทำงานที่ดี ก็จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จทาง Second Job ครับ 3 ครับ การสื่อสารกับทีมก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะนอกเหนือจากลูกค้าแล้ว การที่เราสื่อสารกับทีม ให้ทีมมองเป้าหมายในเป้าหมายเดียวกัน พาไปสู่เส้นชัยเดียวกัน ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จใน Second Job ครับ และนี่แหละครับก็คือ Second Job ที่สร้างรายได้มากกว่างานหลักนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะทำ Second Job กับ fairdee นะครับสามารถติดต่อมาทาง fairdee ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะ fairdee เปิดใจ 1 ปีสร้างชีวิตดีตลอดไปครับ